เอาละครับทุกคนสวัสดีชาว CoinMaster ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม CoinMaster <laughs> วันนี้ก็จะมาบอกนะครับกิจกรรมนะครับแจกการ์ดเลนนี่ถนัดซ้ายนะครับ โดยการทายภาพนี้นะเดี๋ยวพี่จะขึ้นภาพมาให้นะครับปริ้งนะครับผม ภาพข้างบนกับภาพล่างนะครับแตกต่างกันอย่างไรนะครับถ้าใครตอบถูกคนแรกนะครับ ก็รับไปเลยครับผมการ์ดเลนนี่ถนัดซ้ายนะครับผมโอเค วันนี้ก็ไม่ทำอะไรมากครับมาปั่นสปินเล่นๆนะฮะ จัดหนักเหมือนเดิมครับผมคูณ100มีสปินอยู่เล่นอยู่นะฮะคราวที่แล้วเกือบไม่รอดนะฮะสปิน หลอดคอนนะครับทุกคนโอเคคูณ100นะทุกคนนะ ไปครับผมอู้ หมูมาเลยครับทุกคนตาแรก เกินนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้น ลูกให้เรื่อยๆนะครับทุกคน ลูกค้างไว้ก็ได้อะลูกขึ้นลูกค้างไว้นะครับทุกคนก็ ดูนะครับว่าอะไรมันแบบว่ามัน จับผิดภาพนะครับแค่จุดเดียวนะทุกคนแบบง่ายที่สุดแหละ เพราะคลิปที่แล้วที่แจกเลนนี่ถนัดซ้ายเนี่ยตอบกันไม่ได้นะครับก็พี่ก็เลยไม่ได้แจกนะฮะเดี๋ยวกัดคลิปนี้ก็จะมาแจกให้ได้นะเอาให้ง่ายที่สุดเลยนะทุกคน โอเค ก็ไปต่อกันเลยครับ คูณ100ไปแล้วอีกหนึ่งครั้ง วันนี้ก็เป็นภารกิจไอเรือเนี่ยทุกคนเรือนักล่าสมบัติอะไรเนี่ยก็หาเรือนะทุกคน อุ้ยค้อนมาทุกคน ที่บ้านใครก็ไม่รู้บ้านหลังนะครับทุกคน โอเคมาคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะไม่คลิปยาวมากนะทุกคน ก็มาแบบว่า เล่นกิจกรรมด้วยครับอยากแจกการ์ดเลนนี่แล้วอะครับน้องๆขอมานะครับพี่อยากให้เล่นกิจกรรมนะครับทุกคน มา ครับเฮ้ยลืมปั่นสปินรายวันเลยว่ะทุกคน เดี๋ยวไปปั่นสปินรายวันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ ปั่นสปินรายวันก่อนเลย ก็เดี๋ยวคลิปที่ พี่ก็จะเฉลยคลิปก็อีกคลิปต่อไปนะฮะ เฉลยว่าใครได้นะครับผมก็เฉลยอีกวันหนึ่ง นะก็ทายกันมาเข้ามานะครับถ้าใครทายถูกคนแรกนะก็รับไปเลยนะครับทุกคนการ์ดเลนี่ถนัดซ้ายนะครับ ให้เฉพาะสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรไม่มีไวกิ้งนะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมโอเคไปปั่นกันก่อนครับ ยังไม่ได้เรือสักลำเลยทุกคนดูดิ เรือปะเนี่ยทุกคนนี่คูณ100นะเนี่ย นี่คูณ100นะครับเรือยังไม่มาสักลำเลยทุกคนดูดิเรือทองคำยังไม่มาดูดิ เกินปะทุกคนมันเกินไปไหมดูดิ คูณ100นะครับคุณไม่ให้เรือผมเลยเหรอ เนี่ยดูดิ กดหลายรอบหลายรอบเนี่ยจากสปินมี 2,000 เหลือ1,000 กว่าเนี่ย หมดแล้วเนี่ยดูดิเรือไม่มาทุกคนดูดิ เกินไปนะเกินไปนะ เกินไปแล้วเกินไปแล้วทุกคนเกินมันเกินไปแล้วทุกคน เนี่ยเรือเพิ่งจะมาทุกคนดูดิ เกินไหมเกินปะ โอ้แบบเกม เกลือแบบบางทีก็เกลือเกลือนะทุกคน เกลือจัดๆไม่รู้จะเกลือยังไง โอ้หมดสปินไป1,000อ่ะทุกคนพันกว่า โอ้ไม่คุ้มเลย เป็นร้อย สปินร้อยแต่100%นะทุกคนนะ คูณ40ไป คูณ100ไม่ไหวว่ะทุกคนแม่งเกลือจัดกดไปเป็น10รอบเรือยังไม่มาดูดิเนี่ยเพิ่งจะมา เกินนะครับ ก็มีน้องๆบอกว่าขอเข้าทีมหน่อยครับทีมเต็มนะครับทีมเต็มแล้วเดี๋ยวรอพี่ทำการสร้างทีมใหม่ก่อนนะทุกคนพี่จะเล่นรหัสใหม่นะ เล่นรหัสใหม่แล้วก็มาสร้างทีมใหม่ ก็รอเล่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะหาทางทำจัดการรหัสอยู่มันไม่สามารถจัดการได้มันหรือรหัสมันทับซ้อนกันไม่ได้ทุกคนมันก็เลยสร้างไม่ได้ครับทุกคน มาไปที่หลอด300นะครับ โอ้เกลือทุกคนอย่าเล่นเลยว่ะทุกคนพี่บอกเลยเรือทองเนี่ยมันเกลือมากๆเก็บสปินไปเล่นแบบพวกภารกิจค้อนภารกิจหลอดหมูหลอดค้อนดีกว่าจะคุ้มที่สุดนะทุกคน พี่บอกเลยว่าหลอดค้อนหลอดหมูจะดีที่สุดเห็นไหมสปินหมดแล้วทุกคนดูดิเล่นแป๊บเดียวค้อนมา เฮ้ยบ้านของธนพัฒน์อยากตีปะ ไม่อยากตีวะ เดี๋ยวน้องร้องเอาอะครับ ธนัทเหรอบ้านของธนัทใช่ไหม ปึ๊บลงไปเลย โอเค ไปต่อครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปให้เรื่อยๆนะครับทุกคนก็ดูไปดูคลิปไปดูรูปไปได้นะครับ หรือใครจะ stop ดูก็ได้นะครับทุกคนพี่ก็จะขึ้นให้ เรื่อยๆนะครับทุกคนเอ้ยเรือมา2แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดีทุกคน เรือมาอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นสิวะ เด้งไปหนึ่งที350แต่ก็ไม่คุ้มอยู่ดีทุกคน หลอดต่อไป หลอดที่75เรือมาหน่อยเรือมาหน่อย มีคนทักมาในกลุ่มทีมนะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะว่าอุ้ยหลอดต่อไป500ทุกคน อุ้ยค้อนมาอีกแล้ว บ้านของนภัสขอตีสักทีได้ไหมบ้านไม่โอ้โหไม่มีโล่ด้วยทุกคนโดนเพื่อนตียับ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 เลยอ่ะ โดนเพื่อนตียับยับเลยนภัสนะครับทุกคน <laughs> พี่ก็ซ้ำให้อีกหนึ่งทีนะ โอเคไปดูทีมกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูทีมกันว่า ในทีมมีอะไรขอมานะครับ ไปดูทีมกันเลยนะครับ โอเคเข้ามาดูในทีมนะครับโหมีคนขอความช่วยเหลือ เพิ่มเลยเฮ้ยบริจาคการ์ดอะไรนี่อย่าเพิ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะทำกิจกรรมนะครับดูคลิปนี้มาเล่นกันได้เลยนะครับมีคนออกจากกิลมีคนออกจากทีมด้วยทุกคน แล้วก็มีคน add เพื่อนมาด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าใคร add มานะครับธนัทณัฐวุฒิต้นกัญญาใครเอ่ยโอเครับเป็นเพื่อนเลยครับ เข้า SD1 ของเรา นะครับโอเค เดี๋ยวมาขออันนี้หน่อยนะฮะ ขอเหรียญทอง แล้วก็ จะมาบอกนะครับทุกคน คลิป จบลงแล้วนะครับวันนี้ก็สนุกมากเลยวันนี้ก็จะมาบอกกิจกรรมนะครับ กิจกรรมแจกการ์ดเลนนี่นะครับอย่าลืมไปดูคลิปนี้นะครับ ไปร่วมกิจกรรมในคลิปได้เลยนะครับ อันนี้มันหีบทีมเหรอทุกคนอ๋อมาช่วยหาหีบทีมก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เต็มเป้าเต็มเป้าเต็ม โอเค ไปกันต่อครับผมก็เดี๋ยวพี่จะจบด้วยหลอดนี้ด้วยคนทุกคนนะหลอดที่500ทุกคน คือสปินเราคำนวณแล้วไม่น่าจะพอนะ แต่ก็ต้องลองเสี่ยงนะทุกคนไป โอ้โห แล้วก็มีน้องบอกว่าพี่ช่วยเปิดเซตการ์ดให้ดูหน่อยผมจะได้ ส่งเซตการ์ดให้ เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดโอ้โหค้อนมาแล้ว บ้านของใครไม่รู้ ไม่ใช่บ้านของ FC นะครับ บอกว่าช่วยเปิดเซตการ์ดให้หน่อย เดี๋ยวผมจะได้ดูว่าพี่กัดเซตการ์ดไหนนะฮะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะครับตอน จบหลอดนี้นะทุกคนไป แต่พี่บอกเลยนะว่าวันนี้ เรือทองนี่เกลือมากทุกคน เข้าไปบอกในทีมก่อนนะครับ วันนี้ภารกิจหลอด เกลือมากครับผมหลอดเรือทอง เป็นไปได้อย่าไปเล่นเยอะนะครับ บอกเข้าไปในทีมนะโอเคไปกันต่อครับผม คูณ40ยาวๆเลยตอนนี้จากคูณ100ปึ้งหมูมาอีกแล้วแต่ว่ามันคือหลอดอ่ะมันไม่ขึ้นนะทุกคนแต่ว่าหมูกับค้อนมาดีมากๆหมูกับค้อนมาดีมากๆมาบ่อยมากๆทุกคน เนี่ย FC เรียกละ ตอนนี้ก็เล่นเกมรถด้วยนะครับ Car Parking คนมา 1,500 ล้าน ติดเกมรถมากๆนะทุกคนมันเล่นแล้วเพลินไงคือมันไม่ต้องมานั่งซีเรียส ไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่า เราจะผ่านด่านไหมเราจะอะไรเราเล่นให้มันสนุกเหมือนเล่นในแบบ เหมือนเราเอาตัวเราเข้าไปเล่นในชีวิตจริงเราไม่ต้องซีเรียสอ่ะโอเค เฮ้ยเรือมาว่ะ กว่าจะมาทุกคนดูดิ หมดสปินไปตั้งเท่าไหร่เนี่ยเพิ่งจะมาทุกคนดูดิ ไม่คุ้มเลยอ่ะ พลอยส่ง2สปินให้คุณขอบคุณมากครับ ภารกิจหลอดไม่คุ้มวันนี้ไม่คุ้มจริงๆดูดิ สปินจะหมดแล้วทุกคนหลอด500แค่หลอด500ยังไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ยเรือมา3อ่ะทุกคน ขึ้นโอ้โห เอ้าเต็มเลยคือ พอแล้วครับเก็บสปินไว้เล่นสปินครั้งหน้านะทุกคนเพราะว่ามันเกลือทุกคนอย่าไปเล่นนะ เอ้าเรือมา3อีกรอบนึงโอ้โหเฮ้ยอะไรเนี่ยบอกเขาบอกจะเลิกกันมาเอาทุกคน โหหลอด800เอาละมันจะล่อให้เราเล่นไม่ ฉันจะไม่เล่นนะครับ พอแค่นี้แหละ มันอยากให้เราเล่นอีกแล้วทุกคนมันล่อตาล่อใจอะครับ อ่ะหนึ่งทีวะเรือมันมาดีก็เลยอ่ะมาอีกแล้วทุกคน อ่ะ หลอดนี้ก็วะเอาหลอดนี้ก่อนก็ได้วะ มันคือเรือมันมาดีมากๆอะทุกคนเมื่อกี้มา2รอบติดก็เลยแบบ เลิกไม่ได้ครับเฮ้ยใครเอ่ยบ้าน FC เหรอไม่ตีก็ได้วะ เดี๋ยวน้องร้องให้นะครับ ตีบ้านบอทไปจ้าอย่าไปตีบ้านเพื่อนนะครับทุกคน มันจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะหัวร้อนเอานะครับ ไป มีน้องๆ FC หน้าใหม่เข้ามาเยอะเลยนะครับ ไปตอบก่อนเลยนะว่า เขาออกขออะไรมานะทุกคน โอ้โหได้มา350สปินนะครับ อ่ะตอนนี้มี1,000ละหลอด800นี่เล่นได้อยู่นะทุกคน ไปนะครับโอ้มีคนส่งให้นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับพลอย <coughs> ดีด้วยนะครับ FC หน้าใหม่ยินดีต้อนรับนะครับ ไม่ใช่ FC หน้าใหม่ เขาก็มาเล่นนานแล้วแหละแต่ว่าแค่ยังไม่ได้แอดเพื่อนนะครับไปครับผม โอเคมาหลอด <coughs> มานะครับหลอดนี้แหละ หลอดนี้ก็พอแล้วทุกคน โอ้โห เต็มไหมไม่เต็ม เฮ้ยมันเรือมันมาดีทุกคนมันอยากให้เราเล่นต่อนะ มันรออ่ะเห็นไหมเรือมาอีกแล้วทุกคนหลอดเต็มเปล่า เต็มอีกแล้วทุกคน เฮ้ยไหนใครบอกว่าเกลือวะ มันก็เกลืออยู่ช่วงแรกๆนะทุกคน แต่มันก็มาดีมันคูณเป็นเพราะคูณ40นี่ไหม โอ้โหมาอีกแล้วทุกคนโอ้ยเรือทองคำโอ้โหเต็มนะครับทุกคน โอ้ยเดี๋ยวเงินขึ้น40,000 ล้านเมื่อไหร่ค่อยสร้างบ้านนะทุกคน ใกล้แล้วล่ะมี38,000โอ้โหเรือมาอีกแล้วทุกคนหลอดพันต้องเล่นแล้วแหละต้องเล่นแล้วแหละหลอดพันเนี่ย โอ้โหคอนมาอีกแล้วทุกคนเฮ้ยได้อยู่นะวันนี้ไม่เกลือนะทุกคน เอาแปลมาไม่เกลือนะทุกคน เฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ ไปบอก FC ว่าเล่นไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ไปบอกใหม่ไปบอกใหม่ <coughs> เข้าไปบอก FC ใหม่ สวัสดีครับพี่ชาโด <laughs> ครับ นี้คูณ40มาดีมากๆเลยครับผม เข้าดีมากเลยเล่นคูณ40นะ เดี๋ยวใส่เลขใส่คูณก่อน เดี๋ยวตีบ้านผม ได้ครับ พี่ไม่ตีบ้านน้องอยู่แล้วนะครับ FC มาไปกันต่อครับผม คูณ40มาดีมากๆในช่วงหลังๆเนี่ยเห็นไหมทุกคนโอ้โหมาอีกแล้ว CoinMaster มันต้องอย่างนี้สิครับ CoinMaster มันต้องอย่างนี้สิครับ นี่แหละครับปล้นได้ทุกดอกเลยครับทุกคน ทีเงี้ยหมูไม่มาทีเงี้ยไม่เอาพ็อกซี่มา แก๋วทุกคน มาคุ้มแล้วแหละวันเนี้ย ใกล้จะ 40,000 ล้านแล้ว เรือมาด้วยโหเรือไม่มา เฮ้ยเหมือนเรือมันจะหายทุกคน เหมือนเรือมันจะหาย เนี่ยเรือมันหายเรือมันหายทุกคน อุ้ยเรือมันหายเรือมันหาย อุ้ย จะเต็มลูกอุ้ยเรือโหเรือมาสองเรือมาสอง อุ้ยเอาวะหลอดนี้นะครับทุกคน เอาให้ได้เอาให้ได้หลอดนี้ต้องเอาให้ได้ พอแล้วนะหลอดนี้พี่จะพอแล้วนะ หลอดนี้พี่จะพอแล้ว หลอดนี้พี่จะพอแล้วพี่ไม่เล่นแล้ว ถ้าหลอดนี้เต็มนะพี่จะพอแล้ว โอ้โห ว้าวค้อน อุ้ยเรือมาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> หลอดนี้ เต็มเต็ม ไป เอาหลอดนี้ให้ได้ อุ้ยมาอีกแล้วทุกคนมาสองด้วย เฮ้ยคูณ40มันมาว่ะทุกคน มันต้องเอาให้ได้อย่างนี้เรือมาอีกแล้วอุ้ยหลอดเต็มแน่วันนี้CoinMaster มันต้องอย่างนี้สิวะ เรือ นึกว่าเรือมา ขอหมูดิโหเลย CoinMaster มันต้องอย่างนี้ทุกคน หมูอ้าวนึกว่าหมูมา เอ้ยสปิน อ้าวเรือมันหายอีกแล้วเรือมันหายอีกแล้วทุกคนเอ้าเรือมาเว้ย มาหลอดนี้ต้องมา หลอดนี้ต้องมา โอ้โหค้อนมาอีกแล้วทุกคนโอ้โหได้ใช้ในไฟน้องเฮ้ยอ้าวบ้านธนพัฒน์ <laughs> ขอตีหน่อยนะครับทุกคนโอ้ยไม่มีโล่ด้วย โอ้ยตีไปสองรอบแล้วอะนภัส ขอโทษนะครับวันนี้พี่อุ้ย level up ด้วย โอ้บวก100 ดาว104 ดาว โอ้ขอโทษด้วยนะครับก็พอดีแบบ อยากแกล้งอะครับพอดีไม่มีโล่ก็เลยอยากแกล้งอะครับ ไปต่อครับผม ขอหลอดนี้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 หมู เฮ้ยสปินจะหมด เฮ้ยบอกขอหลอดนี้อย่าพึ่งนะหมู เฮ้ยทุกคนมันมีไอเนี่ยมันมีแบบใหม่นะทุกคนกดตรงหลอดอะกดตรงหลอดเรือเห็นไหม มันจะมีเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะปลดล็อกอะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยมันปลดล็อกแล้วมันก็จะได้สปินอะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม ต้องปลดล็อกอะแล้วพี่ปลดล็อกแล้วทำไมพี่ไม่ได้อะ งงครับหรือว่ามันต้องรอจบกิจกรรมป่ะเฮ้ยคอนมาอีกแล้วทุกคน บ้านใครวะอ้าวบ้านพระพลอยมาพอดีเลยไม่อ่ะพี่ไม่ตีก็ได้ครับ พี่ไม่ตีก็ได้ครับ ไม่มีโล่โอ้โหมีโล่ว่ะ เฮ้ยมีตัง40,000 ล้านแล้วทุกคนเราต้อง ทำการ ไปสร้างบ้านดีกว่าทุกคนเดี๋ยวก่อนรอสปินหมดก่อนนะ
พี่จะ
เดี๋ยวมีเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าทุกคนคลิปนี้มันจะยาวไปละ พี่ไม่อยากให้คลิปมันเกิน20 นาทีนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเนาะค่อยไปสร้างบ้านกันเลยนะครับ โอ้โหคอร์สมาอีกแล้วครับทุกคน เฮ้ย บ้าน FC บ้าน FC อีกแล้วทุกคน ฮู้ฮู้ ตีไปจ้ะโอ้ยไม่มีโล่ด้วยโอ้ยน้องไทเกอร์นี่ใช้งานได้ดีมากเลยนะฮะ ไปต่อครับผมไปต่อ
แกขาประตูก่อน
มา ขอหลอดนี้นะทุกคนใกล้แล้วเหลืออีกแค่95นะ ขาดแค่95ขอเรือสัก2 ลำวะ บอกขอเรือมันหมูมาอีกแล้วทุกคน <laughs> เราขอเรือมันไม่ใช่หมูบ้านของนิรุต ปนไป
เมื่อไหร่พี่จะ
ปนไป ปนไป
โอ้ FC อยากเห็นแล้วเนี่ยพี่
ปนไปปนไปโอ้โหมาแล้วครับ37คูณ40เป็น 1,400 ล้านนะครับเฮ้ยเงินเยอะจัดโอ้โหมีเงินขึ้น 40,000 ล้านแล้วทุกคน ไปต่อครับผมเอาให้หมด ขอเรือวะ เรือเรือมา เต็มเต็มเว้ยหลอดนี้เต็มให้ดื้อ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 รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย มา ขอหลอดนี้ไปให้มันเลยอุ้ย หมูไม่ครับทุกคนแบบเข้าดีมากอ่ะบอลปอนบ้านของนีโอด้วยนะทุกคน <laughs> บ้านนีโอ ไปไกลแล้วนะฮะทุกคน
โอ้ยเมื่อไหร่พี่
อุ๊บโอ้โห หีบ FC รอ stream อยู่นะครับ นึกว่าได้การ์ดใหม่ มา กล่องเต็มอีกแล้วทุกคน เฮ้ยวันนี้แบบ เหมือนจะไม่มานะแต่ก็มานะทุกคนนะโอ้โหมีตังอยู่เท่าไหร่เนี่ย 46,000 ล้าน มาขอหลอดนี้นะทุกคน
ไม่ฟัง
เรือมา ขอหลอดนี้พอ หลอดใหญ่เราจะไม่เล่นแล้วนะฮะนี่มาอีกแล้วทุกคนเรือ พอหลอดเล็กมันมาดีจริงๆนะเรือนะทุกคนนี่หลอด 1,300 จบนะครับไม่เล่นนะฮะ มีสปินอยู่ประมาณ 1,200 เราก็จะไม่เล่นนะฮะ โอเคจบแล้วนะทุกคน ผมคูณ300เกลือมาก
นี่ดูอะไรสปริงแม
<laughs>
นนี่ดูสปริงแมน
พี่คูณ40ครับเข้าดีมากๆเลยวันนี้ บางทีมันถ้าคูณเยอะมันเกลือนะครับอย่าไปคูณเยอะ
โอ้ยพี่เอ้ย
มาโอเค เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวพี่ไปเปิดการ์ดให้ดูนะครับทุกคนว่า collection การ์ดเนี่ยพี่ขาดการ์ดอะไรมั่ง ก็พวกนี้เต็มหมดแล้วนะทุกคนมีเนี้ยอลิสเนี่ย มีอลิสเนี่ยขาดไอราชินีโพแดงเนี่ยพี่ต้องเล่น อันนี้ให้ได้นะทุกคนการ์ดไวกิ้ง
พี่อยากโหลด GTA ไหม
แล้วก็ฟาโรห์แล้วก็มหาสมุทรเนี่ย
พี่อยากโหลด GTA ไหม
ก็มองโกเลียเนี่ยมีแต่การ์ดทองทุกคน การ์ดทองหมดเลยการ์ดทองหมดเลยเนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยมีการ์ดทองหมดเลย เนี่ยเหลือแต่การ์ดทองอ่ะ
Lamborghini พี่ ไม่เท่าไหร่
เนี่ยทุกคนดูดิ เห็นไหมเหลือแต่การ์ดทองครับมันอันนี้ก็ยังพอได้อยู่นี่แรคคูน กับไอ เนี่ยไอเซตอวกาศ แล้วก็เซตหมูเนี่ย เนี่ยแต่การ์ดทองแล้วครับทุกคนเนี่ยแล้วก็พวกเซตการ์ดทองไอพวกเซตเนี่ยเซตล่างๆเนี่ยเริ่มมันจะขาดอยู่พวกเนี้ย เซตศิลปินเนี่ยเซตกอบบินครับ เซตซอมบี้เนี่ยพวกเนี้ยทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เซตล่างๆอ่ะทุกคนเนี่ยพวกนี้จะขาด นะก็ส่งมาได้นะครับทุกคน เนี่ยศิลปิน ร้านขนมปังเนี่ยขาดเยอะเลยนะครับ สเปนนี่ก็ขาดการ์ดทองนะครับ ซอมบี้นี่ก็ขาดซอมขับ แล้วก็เส้าหลินนี่ขาดนี่ครับ2ใบ แล้วก็นี่ขาดการ์ดทองนะครับการ์ดทอง การ์ดทอง การ์ดทอง อันนี้ก็ละวันแรกที่ยังไม่มีนะฮะโอเคนี่ก็ นี่นะครับบ้านยังไม่ถึงนะครับโอเค ก็เปิดการ์ดแล้วก็ไปเปิดของขวัญนะฮะว่าที่ FC ส่งมาเป็นไงบ้างครับ
ในวันที่ฝนพอหนูคิดถึงกันหมดมือ
ไปดูของขวัญนะครับทุกคนก็มี
โอ้โห
FC มารอแล้วครับอยากเล่นเกมรถอะครับ อ๋อตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับมงคลโอเคเปิดได้อยู่วะทุกคน เฮ้ยโอ้โหมีแล้วนะครับ
เอ้า
โอเค ก็ไม่มีแล้วนะครับก็เนี่ยเปิดการ์ดเปิดไม่ได้แล้วทุกคน
พี่เอ้ย
FC มารอแล้วครับอยากเล่นเกมรถนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นการ์ดรูปกิจกรรมนะครับทุกคนก็ทายมานะครับว่ารูปไหนจับผิดรูปมานะครับตรงไหนก็บอกมานะใครตอบไม่แรกได้รางวัลไปเลยนะครับทุกคน การ์ดเลนนี่ถนัดซ้ายนะครับผมโอเคพี่ไปแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ววู้ฮู้